ใบยาก็เฝ้าปลาเผาวนไปนะคะ ระหว่างรอพวกน้าตกปลาเดี๋ยวสักพักหนึ่งใบยาจะไปเก็บภาพให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าเขาได้กี่ตัวได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะคะ
สวนนั่งเลี้ยงข้างล่างนะ
เปิดให้ทุกคนได้ดูเนื้อกันนะคะ
ไม่ ไม่มีแล้ว
หนาๆเด้งๆนะคะหน้าตาน่าทาน
มีสวนนะ
สวนไม่เหลือ
กันไหมคะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ Myzapa by baiya นะคะ วันนี้มีเพื่อนขอแฟนมาเที่ยวหานะคะ ก็แกก็พาลูกๆมาด้วยนะคะ ก็เลยไปตกปลาพอดีมาได้ปลากระพงตัวหนึ่งค่ะ แต่ปลานี้ได้หลายตัวนะคะ แต่ไม่ได้ไปเก็บภาพให้นะคะ เดี๋ยวเราให้เขาตกเสร็จก่อนว่าเขาได้ปลานิลกี่ตัวนะคะ เมื่อกี้เห็นว่าได้ปลาตะเพียด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าแกจะเอาไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าปลานิลนี่ตกได้เท่าไหร่แล้วก็เราก็จะให้เขาเอากลับไปกินที่บ้านเลยนะคะ แต่ได้ปลากระพงตัวค่ะ เราไม่มีอะไรทำให้เขากินนะคะ ก็เลยจะมาเผาปลากระพงค่ะค่ะปลากระพงเผาเกลือนะคะ ถ้าเป็นเมียปลาเผาแต่เป็นปลากระพงค่ะ ไม่ใช่ปลานิลนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาจะใส่เกลือกันเลยนะคะ ค่ะทาเกลือเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไฟก็ถ่านก็โอเคแล้วนะคะ จะไป ลงเตาเลยค่ะ ข้างบนเกลือมันหลุดแล้วก็ทาใหม่ได้นะคะ ใบยาก็เฝ้าปลาเผาวนไปนะคะ ระหว่างรอพวกน้าตกปลาเดี๋ยวสักพักหนึ่งใบยาจะไปเก็บภาพให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าเขาได้กี่ตัวได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะคะ ตอนนี้ก็เฝ้าปลาวนไปค่ะ
อ่า
อ๋อ
สีสวยนะคะพี่ รู้สึกว่าเราดูในกล้องแล้วมันสีมันก็แจ่มมากเลยทุกคนพี่ไก่ ใช่ป่ะ
ใช่แต่เหมือนมันไม่ค่อยขึ้นเนาะ
แต่ไม่ไม่ค่อยฟูอ่ะ
ของแอมทำมันขึ้นกว่านี้ใช่ไหม
มาฟูแค่ข้างเดียว แต่มันก็นิ่มกว่าดีกว่ารอบแรกนะคะ
มันต้องทำยังไงให้ให้มันฟู
รอบแรกเขาทาแบบแข็งมากอันนี้คือ
เอาสูตรปะล่ะ
เออลองบอกน้องสาวดิทำยังไง
แบบ ก็ เริ่มนิ่มๆแล้วนะคะ
สูตร เราอ่ะ
อืม
นี่
มันมีสองสูตรสูตรแบบใช้เนยกับสูตรแบบใช้น้ำมัน
นิ่ม อืม
อ๋อ
แต่เราชอบสูตรใช้น้ำมันเพราะว่า
เริ่มเลย
ไม่ ต้องบรรยายด้วยฮะ
กินผงนัวบ้าง
เออเอาแต่เขาอ่ะ
แล้วตำเขานะ
อะไรครับเนี่ย
เออ
อันนั้นคือ
น้ำตาล
ผงนัว
ผงผงนัวรู้จักผงนัวป่ะ
ไม่ใช่นี่นี่นี่ ผงชูรส
ชูรสดู
เออ ชูรส
จะจะใส่ทำไม
อันนี้น้ำตาล
ไม่ไม่ไม่ดีต่อสุขภาพ
เอาเมื่อกี้ผงชูรสใช่ไหมแต่ว่ากินน้ำตาลใช่ป่ะ นี่น้ำตาลอยู่
ไม่กินเดี๋ยวเดี๋ยวผมร่วง
เอาแล้วแล้วน้ำตาลใส่นะ
ใส่นิดนึง
อืมแล้วที่น้ำตาลอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวไปเอามะนาวให้ พี่พร้อมเปล่าไม่พออันนี้นี่ก็มีนะกินเผ็ดเปล่า
กินเผ็ดครับ
กินกินเผ็ดไม่พอก็ใส่เพิ่มได้นะ
วันนี้ชอบชอบนัวหน่อย
ชอบนัวชอบทุกอย่าง ที่กินได้
เอาเลย
อยู่กับต้นไม้หมดแล้ว
เดี๋ยวไปโผล่โคราชบ้างไปโผล่ เกาะไปโผล่พังงาขึ้นเหนือล่องใต้ไปช่วย
ต้องบี
กสิกรรมธรรมชาติที่ทำพวก
สบายเลยเช้าเย็นกลับใช่ไหม
อืมก็ไม่เชิงเพราะว่าตอนที่ช่วงปกติอะก็สอนเด็ก เนื่องจากเป็นอาจารย์เด็ก มันเป็นภาระงานของอาจารย์ผู้ใหญ่ด้วย มันก็สอนตั้งแต่เช้ายันมืด
อันนี้สูตรน้ำจิ้มของคุณน้องเขานะคะ แม่เขาบอกว่าอยู่ที่บ้านเขาทำกินประจำนะคะ นี่หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าตาไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเท่าไหร่แต่เขาก็กินได้นะคะ เขาทำในรสชาติของเขานะคะ น้องเขาไม่กินผงชูรสนะคะ ใส่แค่น้ำตาลค่ะ เราจะไปกินกันแล้วนะคะ อันนี้ผักไปจ่ายตลาดมันไม่กินนะคะ เดี๋ยวจะเอาปลาขึ้นเลยค่ะ
ไหนหน่อย
ถือให้อ่ะ
ระยะประคองหัวหน่อย อ่ะ
อันนี้กดแล้วใช่ปะ
ค่ะ
หนึ่งสองสามโอเค อืมไป
เป็นถัง เดี๋ยวเอาเกลือออกก่อน นัวจะนัวนะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วย หนูยกได้ไหมคะ ผักใบนี้เดี๋ยวดีๆนะลูก
อยู่บ้านก็อยู่
แถวบ้านมีสวน
เปิดให้ทุกคนได้ดูเนื้อกันนะคะ หนาๆเด้งๆนะคะ หน้าตาน่าทานกันไหมคะ
อ๋อ
โถมโถมหมดแล้วผมไม่เหลือแล้วที่สวนอะ ตอนเล็กๆยังยังมีเป็นท้องร่อง
เอาเลยค่ะ จัดเลยค่ะ
เอาเลย
ตอนนี้เขาอนุญาตให้เป็นทรงนี้แล้วค่ะ
เมื่อก่อนตัดสั้น เรียนนะแต่โรงเรียนวัดทุ่งยังไม่ปล่อยมั้ง
เนื้อหนาอยู่นะคะปลา ทีนี้เราจะพาทุกคนไปดูปลาที่เขาตกเขาตกได้กันนะคะ ว่าได้มากได้น้อยแค่ไหนว่าเขาจะเอาไปกี่ตัวนะคะ โอ้ยปลา อุ้ยมันลอยอ่ะ อุ้ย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  อุ้ยปลา ได้ปลาตะเพียนตัวเบลเลอร์เลย แต่ไม่ยากยกขึ้นไม่ได้ให้ให้ให้พี่เขายก ว้าว
นี่แหละ
อ๋อปลานี้อ๋อ
ปลานิลไง
เออปลาตะเพียนตัวนี้น่าจะมีไข่ตัวใหญ่
ใช่กระพงเปล่า เอาปลา
มะม่วงมันนะคะ มะม่วงเขียวเสวย รอบแรกของปีนะคะ นี่สุกแล้วนะคะ หัวเหลือเพื่อจะไปดูมันไม่กินเนี่ย พอดีมาอยู่นอกรั้วนะคะ ก็นึกว่าประมาณสักอีกสองอาทิตย์หรือว่าสามอาทิตย์นี่แหละที่จะกินได้แต่ที่ไหนได้ เราไปดูแม่เจ้ามาสุกแล้วจ้า หัวเหลือหมดเลย นี่ อือหือ ถ้าไม่ถ้าไม่ไปเก็บมานี่คือแบบ น่าจะรั่วแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่วันหยุดนะ คือใบย่าจะไม่ค่อยออกไปไหนไงคะ มันก็เลย วันนี้ไปขับรถเล่นรอบนึง มาดูโอ้แม่เจ้ามันสุกแล้วค่ะ เนี่ยนิ่มแล้วนะคะ เนี่ยนิ่มแล้วค่ะ น่าจะกำลังดี เดี๋ยวจะปอกให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าข้างในมันจะน่ากินมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อะไรมีดเหรอ
อืม เอามีดมาค่ะ ปกติถ้ามะม่วงมันมันสุกขนาดนี้มันจะหวานมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าข้างในมันจะดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันสุกคาต้นไงคะ แต่ว่าตอนนี้มันน่าจะกำลังดีอยู่นะคะ เดี๋ยวจะปอกให้ทุกคนได้ดูกันเลย ว่าข้างในเนื้อเหลือไหม แต่หัวเหลือขนาดนี้มันน่าจะแก่จัดมันน่าจะมันดีแล้วก็หวานนะคะ ปกติมันก็หวานอยู่แล้วอะค่ะมะม่วงมันถ้ามันแก่จากต้นนะคะ อันนี้สอยลงมาแค่ นิดเดียวเองนะคะ อยู่บนต้นเยอะๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแต่มันยังไม่ค่อยแก่จัดเท่าไหร่ มันยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเป็นยังไม่ค่อยหัวเหลืองนะคะ ก็เลยเก็บไว้ก่อน เพราะว่า เก็บลงมาแค่นี้ไม่แน่ใจว่าจะกินหมดหรือเปล่า ก็เก็บมาแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บขายนะคะ เราเก็บไว้กินก่อนนะคะ นั่งสิคะ กดให้แล้ว กดแล้ว เราดูรุ่นนี้นะคะ โห บินไม่โผล่มาเธอ
ไปสู่หินตรงนู้นปะ
โหเนื้อสวยค่ะทุกคน สุกคาโต้แบบนี้น่าจะหวาน ดีค่ะทุกคน ข้างในเนื้อดีนะคะ จริงๆถ้ารุ่นใหญ่แล้วก็มันสวยนะ ถ้าสวยประมาณขนาดนี้ถ้ารุ่นใหญ่ก็ขายได้นะคะ แต่ว่า เอ่อในตลาด มัน คนขายราคาไม่ค่อยแพงนะคะ แต่ว่า แต่ใบย่าก็เชื่อในตลาดอะ ก็เชื่อว่า รสชาติสู้ใบย่าไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่าใบย่าไม่ได้ไปวางขายเพราะว่า หนึ่งใบย่าน่ะของมีไม่เยอะ แล้วก็ใบย่าไม่อยากเสียค่าเช่า เพราะว่าค่าเช่าแต่ละที่มันแพงมากๆเลยนะคะ ก็เลย ก็เลยจะเก็บไว้กินนะคะ อันนี้ ที่บ้านจะมีอยู่นะคะ ที่บ้านยังมีค่ะ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เฉพาะเขียวเขียวเสวยนะคะ ไม่ไม่รวมมะม่วงอย่างอื่นนะคะ อืม สวย เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวคนหนึ่งเขาจะหันว่า เออ ตัวเองกัดลูกที่มันแก่หรือเปล่า เดี๋ยวจะรอกัดลูกอื่นนะคะ เพราะว่า ในความคิดของใบย่าน่ะใบย่าว่าใบย่าสอยมากับมือเองนะคะ มันแก่ทุกลูกนะคะ แค่สีเขียวๆเองนะคะ เดี๋ยวใบย่าเรากัดลูกลูกนี้ดูนะคะ ลูกไหนก็ได้ ลูกนี้ก็ได้นะคะ เขียวปื๋อเลยเนี่ย เดี๋ยวใบย่าเดี๋ยวใบย่าจะลองกัดตัวหัวดูนะคะ ทุกคนดูค่ะ แก่แล้วนะคะ มันสุดมันจะที่จริงมันก็จะสุดแล้วล่ะ แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นเขียวเสวยนะคะ มันก็เลยตามชื่อนะคะ มันเขียวตามชื่อนะคะ แต่ว่า หวานหวานจริง โอเค เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะคะ เดี๋ยวที่เหลือจะไปแจกจ่ายให้คนอื่นนะคะ เพราะว่า <coughs> เพราะว่าใบย่าก็ให้คนอื่นไปแล้วส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งคนในคนในบ้านนี่แหละ เผื่อเขาไปกินที่ทำงานนะคะ